ก่อนอื่นก็ไปแวะกินข้าวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวที่ศูนย์อาหาร ราคาถูกในสนามบินดอนเมืองอยู่ชั้นสองค่ะ
งือและสำหรับใครที่ไม่ถูกใจอาหารที่อยู่ในเกตนะคะ มาทานข้าวตรงนี้ก่อนได้ค่ะ อยู่ระหว่างอาคารหนึ่งและอาคารสอง ชั้นสองนะคะ เข้ามาแลกคูปอง แล้วซื้ออาหารที่ถูกใจรับประทานก่อนได้ค่ะ ก่อนขึ้นเครื่องจะได้อิ่มท้องนะคะ
ค่ะสองอย่างรวมน้ำด้วยนะคะ นี่ หนึ่งร้อยสิบบาท จริงๆกินถูกกว่านี้ก็ได้นะ กินถูกกว่านี้มันก็จะมี เซเว่นกินข้าวเซเว่นก็ได้ เออสามสิบเก้าบาทนี้ น้ำอีกสิบบาทสี่สิบเก้าบาทก็อิ่มแล้วนะ แต่ว่า อันนี้อยากกินแบบแน่นๆเลยเพราะว่าวันนี้ คิวเราเยอะมากแล้วก็กว่าจะได้ลงเครื่องกว่าจะถึงที่พัก ก็จะนานนะคะ เพราะฉะนั้นเต็มที่ก่อน งั้นเดี๋ยวกินข้าวก่อน เสร็จแล้วค่อยไปผจญภัยกัน จ้ะ
ได้ข้าวราดแกงของเราเรียบร้อยแล้วจ้า งือไข่ดาวไม่สุกไม่สุก ไข่ดาวพฤหัสจ้า
วันนี้ไปกับแอร์เอเชียนะคะ ไปภูเก็ตกันจ้ะ ไฟเราวันนี้ไม่ยกเลิกนะจ๊ะ ไปจ้ะ
มาถึงตรงนี้ก็เดินสับๆไปเลยจ้า ตอนนี้เราเช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเดินเข้า gate ไปได้เลย แล้วก็นั่งเคลียร์งานนิดหน่อย ตอนนี้เราเริ่มพร้อมแล้ว ขึ้นเครื่องกันดีกว่าค่ะ วันนี้ได้นั่งที่นั่ง สิบเก้า เอ เป็นผู้โชคดีค่ะ อ๋อ อะไรเหรอ ก็ได้นั่งตรงที่นั่งฉุกเฉินไงล่ะ แต้วแนว ตรงนี้ก็จะนั่งสบายหน่อยนะคะ ที่นั่งกว้าง แต่ว่าจะพับเบาะไม่ได้ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไปลุยกัน Welcome to ภูเก็ตจ้า
พามาขึ้นรถบัสนะคะ รถบัส พี สอง นะ ก็คือออกจากสนามบินมาเลี้ยวซ้ายมาเลยนะคะ
สำหรับรถบัสตรงนี้ออกทุกชั่วโมงนะคะ ใช้ระยะเวลาการเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ สำหรับการเข้าเมืองนะคะ ขึ้นมาบนรถชำระเงิน หนึ่งร้อย บาท แล้วก็สามารถนั่งเพื่อไปลงตรงจุดปลายทางได้เลยจ้า เก็บกระเป๋าเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทานอาหารต่อที่ศูนย์อาหารลกเกี้ยนค่ะ โดย สอง เมนูวันนี้ที่เราสั่งเมนูแรกได้แก่ตัวปอเปี๊ยะค่ะ โดยราดด้วยน้ำท็อปปิ้งสูตรของชาวภูเก็ตค่ะ แล้วก็โรยข้างบนด้วยมันหมูทอดกรอบๆอร่อยๆค่ะ และอีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูที่ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือเมนูหมี่ฮกเกี้ยนค่ะ ทั้งสองเมนูนี้กินคู่กันรับรองอร่อยจุกมากเลยสำหรับตัวหมี่ฮกเกี้ยนรสชาติจะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวที่เรากินแบบแห้งๆตอนเด็กๆอะค่ะ หวานๆเค็มๆหน่อยรสชาติดีมากเลยค่ะ ซดพร้อมกับน้ำซุปที่เขาให้มา รับรองว่าอร่อยจุกมื้อนี้อยู่สบายๆเลยค่ะ มีเกี๊ยวชิ้นใหญ่ๆให้ทานด้วย ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ กินเสร็จแล้วฝนก็ยังไม่หยุดตกทำยังไงดีคะ แวะมาที่ร้านนี้ค่ะ ร้านถลาง สามสิบเอ็ด ค่ะ อยู่ถนนเส้นถลางค่ะ มีเสิร์ฟทั้งเบียร์และกาแฟนะคะ แล้วมาต่อที่ร้านต่อไปกันเลยค่ะ ชื่อร้านว่าหัวหมูภูเก็ตค่ะ สำหรับร้านหัวหมูภูเก็ตนี้นะคะ ก็จะตกแต่งในลักษณะของธีมเวทมนต์ค่ะ คล้ายๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะเย็นๆสลัวๆเปิดเพลงคลอๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีขายทั้งชากาแฟ แล้วก็พวกเค้ก พวกเบียร์ พวกอาหารก็มีขายด้วยค่ะ อ๋อ มีจำหน่ายคราฟต์เบียร์ด้วยนะคะ บรรยากาศธีมเวทมนต์มืดๆสลัวๆแบบนี้เราจะดื่มอะไรกันได้ล่ะคะ บรรยากาศแบบนี้สิ่งที่เราต้องดื่มในตอนนี้ก็คือ คือ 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 คืออะไรเนาะ อ๋อ นั่นก็คือบัตเตอร์เบียร์นั่นเองค่ะ แต้วแนว เสร็จแล้วเราก็มาเดินเที่ยวกันต่อในย่านเมืองเก่าค่ะ ในปกติแล้วช่วงเย็นวันอาทิตย์นะคะ ย่านเมืองเก่าตรงนี้จะมีตลาดเย็นละค่ะ เขาเรียกว่าตลาดใหญ่ แต่ตอนนี้ที่เรามาเดินฝนยังไม่ค่อยหยุดเลย ตลาดก็เลยยังไม่ได้ตั้งเลยจ้ะ เราก็เลยไปที่สถานที่ต่อไปกันเลย นั่นก็คือร้านข้าวต้มแห้งโกเบนจ้า
อันนี้ก็เป็นร้านมิชลินสตาร์ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด สามปีซ้อนเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเมนูเด็ดเขาจะเป็นข้าวต้มแห้งเนาะ แล้วก็หมูกรอบ จะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
แน่นอนจ้า มื้อนี้ก็สั่งข้าวต้มแห้งมาเลย ตัวข้าวต้มก็แห้งๆค่ะ ข้าวร่วนดีแต่มีรสชาติที่อร่อยนะคะ ตัวข้าวปรุงมาอร่อยเลยค่ะ ส่วนตัวหมูกรอบบอกเลยว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ เป็น The best หมูกรอบเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในไม่มันมากจนเลี่ยนนะคะ รสชาติดีเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสค่ะ ต้องรับประทานเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ไปกินกันเลย เมื่อกินเสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดสำหรับการมาภูเก็ตคือการมาตามหาสตรีทอาร์ตนะคะ สถานที่ต่อไปที่ใครๆที่มาภูเก็ตก็ห้ามพลาดคาเฟ่นี้เลยค่ะ คาเฟ่นี้มีชื่อว่าไอสราคาเฟ่ค่ะ ไอสราคาเฟ่นี้เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ boutique hotel ด้วยค่ะ ตกแต่งอย่างสวยงาม แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เข้ามานั่งพักสบายๆดูอะไรสวยๆงามๆนะคะ ที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วยังเป็น boutique hotel อีกด้วยค่ะ ก็คือมีที่พักอยู่ข้างบนด้วยนะ ได้ข่าวกระซิบกระซิบมาว่ามีห้องพูลวิลล่าด้วยค่ะค่ะและสำหรับใครที่มาที่นี่ห้ามพลาดเมนูเด็ดของที่นี่เลยนะคะ เป็นของหวานประจำเมืองภูเก็ตค่ะ ที่ถูกประยุกต์เข้ามาให้เข้ากับเมนูของร้านนี้นะคะ ก็คือตัวโอเอ๋ค่ะ ตัวโอเอ๋ตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัววุ้นตัวนี้แหละนี่นี่อันนี้เลย รสชาติหวานหอมชื่นใจเลยค่ะ แล้วมาเดินต่อกันที่ตลาดใหญ่เมื่อกี้นี้ค่ะ เขาตั้งกันเสร็จแล้ว ที่ตลาดใหญ่เนี้ยก็จะมีขายพวกอาหารค่ะ อาหารการกิน แล้วก็พวกขนมของฝากด้วย แล้วก็จะมีพวกสินค้าทำมือสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาที่ตลาดนี้ได้เลยนะ มีขายทุกอย่างนะคะ เดินดูของกินกันจุใจแล้ว ก็จะมีพวกการแสดงของน้องๆด้วยค่ะ ไปดูกันจ้ะ
Baby, I see you looking at my P C.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. And even if I could, it'll all be great. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad. I want to thank you for giving me the best day of my life. Just to be with you is having the best day of my life.
กำลังจะนอนอยู่แล้วเชียวกดเจอรีวิว ร้านค็อกเทลแบบ art art เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะ art ยังไง อยู่ห่างที่พักต้องโลกว่าว้าย ไป ไปกัน
มานั่งเพลินที่ร้านนี้ค่ะ Simplex Mixology Laboratory ค่ะ แหมตั้งใจพูดเลยนะคะ กลัวพูดผิด ชื่อร้านร้านนี้เองค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ขายค็อกเทลนะคะ โดยที่ใส่ความ art art เข้าไปนะคะ ในการทำค็อกเทล เน้นดูค่ะ ไม่เน้นกิน แก้วหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าคนทำเนี่ยทำจนเมื่อยเลยค่ะ กว่าจะเสร็จ เข้ามาดูงานศิลป์กัน แล้วก็เข้ามาดื่มกันที่ร้านนี้นะคะ ดื่มเสร็จเบาๆสบายๆค่ะ แล้วก็ค่อยเดินกลับ ร้านนี้เนี่ยห่างจากที่พักเราประมาณ สอง โลเลย กินเยอะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเดินกลับที่พักไม่ถูกแน่ๆ กินเกนดูดูดมดมแล้วก็รีบกลับค่ะ ไปๆ ไปดูกันปรึ๊บตัดภาพมาอีกทีเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วจ้า ตามสไตล์เดิมของเราเนาะต้องไปเดินเดินดูดูตลาดท้องถิ่นกันหน่อยค่ะ แล้วหลังจากที่เดินดูตลาดท้องถิ่นของเราแล้ว เราก็ต้องไปเติมท้องเราให้เต็มค่ะ สำหรับร้านนี้ที่กำลังจะไปเป็นร้านที่เป็น คนท้องถิ่นแนะนำมาเลยค่ะ ซึ่งเป็นร้านขนมจีนค่ะ ขนมจีนป้าไมค่ะ ร้านนี้ ขนมจีนป้าไมก็คือขายขนมจีนนั่นแหละค่ะ มีให้ตักแบบไม่อั้นเลยค่ะ จะตักกี่น้ำยาก็ได้ เยอะแค่ไหนก็ได้ สำหรับผักมีเป็นสิบๆชนิดเลยค่ะ แล้วก็ไปตักตักราดราดแล้วก็มากินกับผักที่อยู่บนโต๊ะค่ะ ท็อปปิ้งที่มีขายก็คือจะมีไก่ทอดแล้วก็ตัวห่อหมกปลาค่ะ สองอย่างนี้อย่าพลาดเลยค่ะ อุตส่าห์มาแล้วเนาะ ร้านนี้สัญญาว่าจะต้องกลับมากินซ้ำอีกค่ะ น้ำยาขนมจีนเนี่ยคืออร่อยมากเลย แล้วก็รสชาติแบบคนถิ่นเนาะ เผ็ดนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดขอให้งดค่ะ สำหรับสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันเราก็ต้องมาขึ้นรถที่ตลาดเดิมค่ะ ตลาดดาวทาวน์เมื่อกี้นี้ ที่ต่อไปที่เราจะไปกันก็คือที่วัดชัยค่ะ วัดชัยก็คือวัดฉลองที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนั่นแหละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขามากราบสักการะกันที่นี่ก็คือหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะ เป็นพระเกจิดังนะคะ ที่อยู่ที่วัดนี้ค่ะ สักการะหลวงพ่อแช่มเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาที่พระอุโบสถนะคะ พระอุโบสถที่นี่ด้านนอกสร้างไว้สวยมากค่ะ มาแวะถ่ายรูปกันก่อน เสร็จแล้วสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราไปต่อที่สถานที่ต่อไปกันเลยค่ะ ก็คือร้านอาหารร้านนี้ค่ะ ร้านโรตีแกงแถวน้ำค่ะ อยู่ตรงแยกแถวน้ำนะคะ ร้านนี้เป็นร้านมุสลิมห้ามสั่งหมูเด็ดขาดเลยนะจ๊ะ ร้านนี้ก็จะขายพวกชา กาแฟ โรตี แกงมัสมั่น แกงเนื้อ แกงไก่อะไรพวกนี้ค่ะ เมนูละประมาณ ห้าสิบ บาท รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่ๆ สำหรับคนชอบโรตีแกง อย่าลืมสั่งไข่ลวกด้วยนะคะ กินเข้ากันมากๆเลยค่ะ แล้วต่อจากร้านนี้นะคะ เราก็ไปต่อกันที่ร้านทอรี่ไอศครีมค่ะ เป็นร้านต้องห้ามพลาดของภูเก็ตเลยค่ะ ร้านนี้จำหน่ายของหวานและไอศครีมค่ะ ทั้งรสชาติทั่วไปและรสชาติพื้นถิ่นค่ะ เมนูต้องห้ามพลาดสำหรับร้านนี้คือบีโกหมอย ห้ามเขินตอนสั่งนะคะ ถ้าเขินอดกินแน่นอนเลยจ้า
กิน hot recommend ของภูเก็ตค่ะบีโกหมอยร้านทอรี่ไอศครีมค่ะ ข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวคือแบบนุ่มๆ หอมๆ แล้วมันแบบกะทิอ่ะ โดนใจมาก ข้าวเหนียวดำนี่คือแบบ the best มากอ่ะ อย่าพลาดเลย ห้ามพลาดเลยนะอันเนี้ย จริงๆ ห้ามพลาดเลย
อ่ะ พักเหนื่อยหายร้อนสบายใจกันหรือยังคะ กับเมนูบีโกหมอย เย็นๆ หวานๆ มันๆ ที่ถูกใจหมูแข็งแรงอย่างเรานะคะ หลังจากชิม หลังจากชิลที่ร้านทอรี่ไอศครีมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเดินดู street art กันค่ะ เราต้องเดินย่อยกันสักหน่อยนะคะ ดู street art ตรงย่านนี้ค่ะ เดินเดินเพลินๆนะคะ นอกจากที่จะมี street art แล้ว เขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับร้านรวงแบบเก่าๆด้วยค่ะ ก็เดินถ่ายรูปถือว่าย้อนยุคกันไปเนาะ หลังจากนั้นไปต่อรถบัส สามสิบ บาทเข้าหาดป่าตองค่ะ เอาของไปเก็บที่พักที่จะผีๆของเรานิดนึงนะคะ ที่พักวันนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยสี่บาทห้าสิบสตางค์ค่ะ จริงๆนอนเพลินนอนดีนะ ไม่รู้ว่ามีผีคอยเฝ้าเราอยู่ด้วยหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ มาที่ถนนคนเดินบางลาป่าตองค่ะ ถนนคนเดินนี้ก็จะคล้ายๆข้าวสารเรานี่แหละ แต่ตอนที่ไปถึงฝนตกหนักมาก ไม่รู้จะทำอะไรก็เดินใส่เสื้อกันฝนเล่นๆสวยๆไปก่อนนะจ๊ะ แล้วต่อจากนี้เราจะว้าบไปอีกวันหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากวันนี้ตอนเช้าก็เหมือนเดิมค่ะ ฝนตกปรอยๆตลอดทั้งวันเลย ก็เรามาช่วงหน้าฝนนี้นะคะ อย่าเสียใจไปก็ถือว่าเรามาเที่ยวทะเลช่วงหน้าฝน ก็ได้ซึมซับไปอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ เป็นอากาศเย็นๆชื่นๆ หายใจสะดวกอยู่เหมือนกันนะคะ ดูทะเลว่างๆกว้างๆไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันธรรมดา บรรยากาศก็จะหมอกๆเขาๆสบายๆเย็นๆค่ะ ถือว่ามาทะเลแบบไม่มีแดดก็ไม่ต้องร้อนแล้วกันเนาะ มาชมบรรยากาศทะเลหน้าฝนก็ไม่เลวค่ะ หลังจากตอนกลางวันเราเคลียร์งานกันเรียบร้อยแล้ว ตกช่วงค่ำคืนเราก็มาดูไนท์ไลฟ์ถนนบางลากันจ้า ก็จะเป็นกึ่งๆถนนคนเดินนิดๆค่ะ มีกิจกรรมมีอะไรให้ทำเนาะ มีร้านรวงขายของค่ะ แล้วมาดูบรรยากาศข้างทางกันค่ะว่าเป็นยังไงสำหรับถนนบางลาค่ะ เอาตรงๆก็เหมือนข้าวสารแหละ ก็มีพวกโชว์ มีคนมาโชว์อะไรพวกนี้ แล้วก็มีร้านรวงที่เป็นร้านแบบตื๊ดๆอะค่ะ เราก็เลือกเอาสักร้านหนึ่งเนาะคืนนี้ สำหรับไนท์ไลฟ์คืนนี้เราดูร้านตื๊ดๆสักหนึ่งร้านนะคะ แล้วไปดูบรรยากาศกันว่าตื๊ดๆบางลามันเป็นยังไงจ้า สำหรับร้านนี้ที่เลือกเราก็เลือกแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เนื่องจากเรากินน้อย เอ๊ะ กินน้อยยังไง ก็มากินที่ร้านนี้ค่ะ กินได้ทั้งคืนเลย อยู่ที่ราคา เก้าร้อย บาทบวกๆนะคะ แล้วก็วาร์ปมาวันรุ่งขึ้นเหมือนเดิมค่ะ เราจะนั่งรถเข้าเมืองจากป้อมตำรวจบางลากันค่ะ นั่งรถเข้าเมืองอยู่ที่ สามสิบ บาทค่ะ เข้ามาในเมืองเพื่อที่วันนี้เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ก่อนเดินทางกลับเรามาหมี่แปะเถวค่ะ เพื่อมากินเมนูนี้ยี่หูเองฉายค่ะ ร้านนี้เป็นร้านแบบฮกเกี้ยนนะคะ ยี่หูก็แปลว่าปลาหมึก เอ่งฉ่ายก็แปลว่าผักบุ้งค่ะ เมนูยี่หูเอ่งฉ่ายเนี้ยจะประกอบด้วยหมึกกรอบแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็หมี่กรอบค่ะ ราดน้ำซอสสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ รสชาติคล้ายๆกับเย็นตาโฟแห้งค่ะ เมนูนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอน แล้วก็ที่ร้านนี้เนี่ยนอกจากจะขายเมนูนี้แล้วก็ยังขายพวกบะหมี่ทั่วๆไปในสไตล์ฮกเกี้ยน ทำบะหมี่เองด้วยล่ะค่ะร้านนี้ ต่อจากนี้ก็ไปต่อบัสที่บขสเก่าค่ะ เพื่อเดินทางกลับกรุงเทพกันนะคะ ด้วยไฟล์เย็นนี้จาก แอร์เอเชียค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับชาวภูเก็ตสำหรับน้ำใจรักนะภูเก็ต แล้วเราเจอกันใหม่นะจ๊ะภูเก็ตที่รักจ้า บ๊ายบาย